อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องกดเลย ครับผมครับสวัสดีครับผมกันแมนเกม Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Dream Engines Nomad Cities นะครับผมตอนนี้ผมก็บินมาจอดที่นี่ครับผมดินแดนสามกะโหลกนะ วันนี้เราจะมาฟาร์มแร่ copper กันแบบรัวๆนะครับผม เพราะว่าเราต้องการที่จะอัปเกรดบ้านนะครับผมเป็นระดับ 3 นะเพราะว่าในช่วงหลังๆนี้ผมจะไม่สร้างบ้านเพิ่มนะเนื่องจากว่าเฮ้ยน้ำหนักมันเกินนะโอเคเราจะใช้วิธีการอัปเกรดบ้านเป็นระดับ 3 แทนโอเคปุ๊บนี่นะเฮ้ยก่อนอื่นปุ๊บต้องกำจัดไอ้พวกนี้ก่อน ปึ๊บโอ้ตรงนี้เป็นแร่สีขาวครับผม นี่แน่ปั๊บลุยกันเลยปุ๊บนี่แน่ เก็บมาให้หมดครับผมโชเดโชเด นี่ตอนนี้อาวุธของเราแรงมากขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็กำปั้นอย่างแรงนะฮะเรียกได้ว่าเป็นพลังหมัดเทสลานะฮะ ปุ๊บปุ๊บนี่ฟาร์มของก็เร็วขึ้นด้วยนะ ปึ๊บนี่ โอเคปุ๊บปุ๊บออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยนี่ไอตัวใหญ่ปิ้ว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 ไอตัวเล็กนี่โคตรเกลียดเลยเอ้ย ไอบ้าเอ้ยอย่าเข้ามานะเฟ้ยตัวเล็กนี่แน่ นี่แน่โอเคครับผมก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาค้าในส่วนของ repair kit ก่อนเลยฮะไว้เพิ่มเลือดนะปึ๊บเอามาเยอะๆเลย โอเคฟาร์มแร่ขาวต่อปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไอตัวเล็ก ออกไปนะ ปึ๊บ เฮ้ยไอตัวนี้ผมเคยเห็นใน part แรกเลยนะครับผมที่เราเล่นแบบระดับยากสุดครับผมมันโผล่มาตอนที่แบบโจมตีบ้านเรานะโอ้โหเรียกกันได้ว่ามากันอย่างเยอะ อันนี้แร่อะไรวะเนี่ย อันนี้น่าจะเป็นพวกเศษเหล็กนะครับผมฟาร์มก่อน วันนี้เราจะต้องหาในส่วนของแร่ copper ให้ได้นะฮะ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนการ research เสร็จแล้วนี่ว่าวันนี้เราจะ research เรื่องอะไรดีฮะ อันนี้เลยนี่ครับผมโรงหลอมแร่ copper นะอันนี้ครับผมต้องจัดมาเลยฮะปึ๊บเรียบร้อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหแค่ตัวนี้ออกมาเยอะเลยว่ะ เฮ้ยนี่แน่ปึ๊บ รู้สึกว่าใน map ใหม่ๆแล้วผมจะมีไอตัวแปลกๆโผล่มาเยอะเลยนะเฮ้ยแค่ไม่บอสเยอะจังวะ ไอตัวบอสเยอะจัง นี่แน่โอเคครับผม นี่ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นน่าจะเป็นไม้มั้งเนี่ยหรือว่าเป็นเศษเหล็ก เอ้าอ๋อเป็นแร่อะไรสักอย่างครับผมสีม่วงๆนะไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เก็บมาก่อน นี่พวกนี้ปึ๊บ เก็บมา ปึ๊บนี่ไงมีแร่สีม่วงๆด้วยนะฮะ โอเค อย่าเข้ามานะเฟ้ย กำจัดมาให้หมด นี่เรียบร้อยโอเคเก็บมาฮะ เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะเนี่ยแร่ copper ปึ๊บ ปึ๊บนี่แน่ทุบให้หมดเลยตรงนี้เป็นแร่ไม้นะครับผมแต่ว่าเรายังไม่เก็บนะครับผมที่บ้านเรามีเยอะมาก เฮ้ยผมว่าผมเจอแล้วว่ะนี่ไงตรงนี้น่าจะเป็น copper นะฮะ โอ้โหแต่ว่าแม่งเฝ้ากันเยอะว่ะ ไม่มีพวก monster เฝ้ากันเยอะมากบริเวณนี้ เฮ้ยเอ้ยตัวจะแตกตัวแตกเฮ้ยอย่าลุมดิวะอย่าลุมดิวะเฮ้ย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  เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็น ปึ๊บ ปึ๊บโอเคครับผม repair ตัวเองก่อน นี่ ต้องเคลียร์ให้หมดก่อนครับผมต้องเคลียร์ให้หมดก่อน ปึ๊บนี่ทุบให้หมดทุบให้หมดพวกนี้ ปึ๊บนี่ไอ้พวกเศษโลหะนะครับผมเราสามารถที่จะไป craft ของได้นะฮะ ปึ๊บรู้สึกว่าชั่วโมงนี้นะครับผมเริ่มจะมีตัวแปลกๆโผล่มานะ นี่ไงล่ะ copper ที่เราต้องการเก็บมาให้หมดเลยปึ๊บเฮ้ยทำไมมันมีน้อยจังหวะ เอาก้อนนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาเรื่อยๆเลย มันมาเรื่อยๆเลยว่ะ นี่แน่ปิ้ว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 เจอธนู sniper เข้าไปปิ้วปิ้วนี่แน่ปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยมาเยอะว่ะไอ้บ้า มาจากไหนกันเยอะแยะเนี่ย นี่ตามไปยิงตามไปยิงฮะ ไปยัง มาต้องเก็บให้หมดต้องเก็บให้หมด ไม่งั้นมันจะเป็นเส้นหนามกับเรา โอเค มาเดี๋ยวเรามาฟาร์มในส่วนของ copper กันดีกว่า ปั๊บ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 โผล่มาแล้วเหรอโผล่มาแล้วเหรอนี่แน่นี่แน่ โชะโชะโชะเฮ้ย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 โอ้แตกละนี่จัดการซะ โอเค นี่แน่โชกให้หมด เก็บให้เรียบเลย โอ้โหเฮ้ย แม่งเยอะว่ะอยู่กันเยอะมาก เฮ้ยนี่แน่ นี่แน่ ปึ๊บ นี่ ฟาร์มให้หมดครับผม เดี๋ยวเราเอาของนะครับผมที่เราฟาร์มมาได้นะเก็บเข้าไปในโรงงานก่อนเอาทางเข้าอยู่ไหนอ๋อทางเข้าอยู่นี่ หรือ ใส่เข้าไปในโรงงานเลย ปึ๊บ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  ปึ๊บนี่ โอเคครับผมเอา repair kit เก็บไว้กับตัวนะฮะโอ้โหรู้สึกว่าไม้เราจะเริ่มเยอะมากเลยฮะช่วงนี้ เดี๋ยวดูซิโอเคน้ำมันดินก็ยังเยอะอยู่นะครับผม ผมว่าว่างๆเดี๋ยวผมต้องมาจัดรางใหม่ว่ะรู้สึกว่าบ้านเรามันจะเริ่มรกแล้วนะฮะตอนนี้คือในช่วงแรกๆนะครับผมตอนที่ทรัพยากรเรายังมีน้อยอยู่ไงคือเราสร้างอะไรได้ก็ต้องสร้างไปก่อนใช่ไหมแต่ว่าพอสร้างไปเริ่มเยอะขึ้นทรัพยากรเริ่มเยอะขึ้นบ้านเริ่มรกว่ะ <laughs> ต้องจัดใหม่ครับผมจัดให้เป็นโซนนะครับผมสร้างอาหารก็อยู่โซนอาหารนะครับผมโซนบ้านก็อยู่โซนบ้านอะไรประมาณนี้นะครับผมโซนไม้ก็อยู่โซนไม้เฮ้ยไม่งั้นมันรกเหลือเกิน <laughs> เฮ้ยเดินแทบไม่ได้ครับผมในบ้านเฮ้ยนี่แร่อะไรวะเนี่ย สงสัยเป็นของประดับฉากไม่น่าจะเป็นแร่ฮะเฮ้ยนี่มาเดปิ้ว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  มาเดตัวเล็กไอตัวเล็ก นี่แน่ โอ้โหไม่เยอะว่ะ จะเยอะไปไหนนะครับผม จะเยอะไปไหนอะฮะ นี่ตายเรียบเฮ้ยผมว่าไอ้พลังหมัดนี่มันร้ายกว่าการยิงอีกแล้วเนี่ย มันชกเฮ้ยนี่อะไรอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เฮ้ยอย่าเผือกนี่แน่นี่แน่ฉันจะดูมันคือแร่อะไรอะ เฮ้ยทุบไม่ได้ด้วยครับผม เราอาจจะต้องมีเครื่องมือบางอย่างในการฟาร์มว่ะเฮ้ยอันนี้ทุบไม่ได้ฮะ เฮ้ย อะไรอะ โอเคครับผมไปดูที่อื่นก่อนดีกว่า นี่แน่ นี่แน่นี่แน่โอเคครับผม ปึ๊บ โอ้โหมันเยอะจริงว่ะมันเยอะจริงมีตัวแปลกๆด้วยนะฮะ เอ้ยอย่าเข้ามานะเว้ยอย่าเข้ามาเอ้ยนี่แน่ โอเคครับผม โอ้โหไม่มาตลอดเฮ้ยรู้สึกว่าจะมีคนบุกบ้านแล้วว่ะเฮ้ย ต้องรีบกลับไปคุ้มครองบ้านก่อนรีบกลับไปคุ้มครองบ้านก่อนให้ตายเถอะ นี่มาดักตีมันตรงหน้าปากซอยเลยฮะ มาเด้เฮ้ยแต่มันมาเยอะว่ะ <laughs> แค่ไม่ไหวแล้วว่ะเพนก่อนเพนก่อนเพนก่อนถอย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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยจะแตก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  โอ้โห เคแผนที่ระดับ3กะโหลกโอ้โหตัวแตก โอ้ไม่ไหวว่ะไม่มากันเยอะมาก เฮ้ยแต่ว่าเราต้องสู้ฮะ เฮ้ยเอาไหวไหมเนี่ย tower เราไหวไหมเอาไหวครับผม มา เข้ามาสิครับ เนี่ยผมแอบอยู่ข้าง tower เนี่ยแหละฮะ เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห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 แค่บอส3ตัว เฮ้ย แตกกำแพงบ้านเอ้ยต้องชกแล้วว่ะต้องชกแล้วนี่แน่โอเคเรียบร้อยเคลียร์ครับผมการบุกระลอกแรกเฮ้ยก่อนอื่นเดี๋ยวผมต้องซ่อมกำแพงบ้านก่อนเลยฮะ ปุ๊บนี่ปิดเอาไว้ก่อนปิดเอาไว้ก่อน โชว์ เรียบร้อยไป ออกไปฟาร์มกันต่อดีกว่า มาเลยนี่แน่ นี่แน่ไอตัวแปลกๆไอตัวแปลกๆตายซะ ตรงนี้เป็นแร่ขาวเฮ้ย copper มันอยู่ตรงไหนหมดวะเนี่ย เฮ้ย โอเค สงสัยต้องไปแผนที่ระดับ4กะโหลกแล้วมั้งถึงจะเจอ copper เยอะฮะ นี่อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะอ๋อการ research เสร็จสิ้นนะครับผมปุ๊บไหนดูซิต่อไปเราจะ research เรื่องอะไรดีฮะ ไหนดูซิมีอะไรบ้างครับผมอยากจะได้ในส่วนของการป้องกันฮะงั้นด้านบนเลยอันนี้ครับผมเราสามารถที่จะอัปเกรดเกราะมากกว่าระดับ3ได้ฮะนี่เห็นไหมครับผมเป็นรูปดาว นี่ปกติมันจะเป็น3บ้างนะครับผมนี่เป็นดาวก็จะแข็งแกร่งกว่าแต่ว่าต้องการในส่วนของ copper นะโอ้โหโอเคต้องการเยอะด้วยเด้เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องสร้างในส่วนของโรงหลอม copper ก่อน แต่ว่าตอนนี้เราต้องหา copper ก่อนฮะ ปุ๊บอันนี้เป็นพวกเศษเหล็ก เก็บมาให้หมดปุ๊บปุ๊บ นี่ copper อยู่ที่ไหนเนี่ยให้ตายเถอะหายากชิบป๋ง วิ่งเปิดแผนที่ดูแล้วกันนะผมว่านะฟาร์มพวกนี้ไปก่อน พวกชิ้นเล็กชิ้นน้อยฮะ ปุ๊บ เฮ้ยจะมีคนบุกบ้านอยู่แล้วครับผมกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน รู้สึกว่าจะเข้าด้านบนนะ ไปรอต้อนรับครับผมไปรอต้อนรับ ไหนดูซิโอ้โหด้านนี้ไม่มีอะไรเลยครับผม <laughs> บอกบางเหลือเกินเพราะฉะนั้นเราต้องสร้างในส่วนของกำแพงก่อนเลยนะฮะ เหมือนกับว่าเมื่อ part ที่แล้วใช่ไหมตอนที่มันบุกมาแล้วมันพังด้านนี้ไปอ่ะน่าจะใช่ครับผมแล้วผมลืมสร้างไง ลืมซ่อมแซมนะครับผมปุ๊บอ่ะ ปุ๊บปุ๊บแล้วก็ทำ tower ใหม่นะฮะ สัก2อันมั้งก็น่าจะพอครับผม2อันคู่ โอเคตรงนี้ดีไหม เดี๋ยวมันจะไม่มีทางเดินนะครับผมอย่าทำเยอะเกินไป ก่อนอื่นต้องอัปเกรด tower ก่อนครับผมปั๊บเป็นระดับ3เลย ได้ไหมได้ถึง3ระดับเลยนะฮะ โอเครอครับผม เข้าละเข้าละเข้าละ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ก็มาดิครับ นี่แน่ มากัน3ระลอกนะครับผม ชุดแรกไปแล้วชุดที่2กำลังเข้าฮะ เข้ามาเด้เข้ามาเด้เข้ามาเด้ รอครับผมรอ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยไอตัวนี้แปลกๆครับผมไม่เคยเห็นฮะ โชว์แตกหมดฮะ มาชุดที่3เข้ามาเลย เนี่ยไอตัวหัวสีฟ้าๆเนี่ยครับผมไม่เคยเห็น เรียบร้อย สบายสบาย ไม่เท่าไหร่ครับผมไม่เท่าไหร่ โอเคก่อนอื่นซ่อมกำแพงก่อนดีกว่า ต้องซ่อมไหมยังไม่ต้องซ่อมหรอกมั้งผมว่า ปะ เดี๋ยวเราไปหาแร่ copper ก่อน ปึ๊บเปิดแผนที่บริเวณตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ยังมืดอยู่เลยนะฮะ เฮ้ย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 บอสอะบอสอะนี่แน่ นี่แน่ นี่แน่3ที่แตก ตรงนี้เป็นแร่ไม้นะครับผม นี่แน่นี่แน่ไอตัวเล็กตายซะ ด้านบนอันนี้ไง copper เจอแล้ว นี่เลยแร่ที่เราต้องการนะครับผม เอ้ยอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาชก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 โอเค นี่เก็บชิ้นเล็กก่อน โอ้โหหายากมากนะครับผม copper เนี่ยทุบเลยทุบเลยปึ๊บปึ๊บมาแล้วฮะมาแล้วฮะ ผู้คุ้มกัน ผู้คุ้มกัน นี่นะชกหน้าแตก มาเด้มาเด้เฮ้ยมาเยอะจังวะเฮ้ยออกมาเยอะจัง นี่แน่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 ชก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 โอ้โหชกแม่งแรงมากอะฮะเอ้ยพลังหมัดเทสลาเป็นไงล่ะ ปึ๊บ นี่เก็บอันนี้ด้วยเฮ้ยได้ copper มาเพียบเลย ไปต่อไปต่ออันนี้แร่ขาว นี่แน่ปึ๊บเอ้ยผมว่าชกนี่มันโหดกว่าเยอะเลยนะเนี่ย เอาเข้าจริงนะครับผมถ้าหากเราไปอัปเกรดเสื้อเกราะแบบให้แบบ แข็งๆหน่อยนะแล้วก็อัพพลังหมัดเยอะๆนะครับผมโอ้โหแบบวิ่งชกเลยฮะ โอเคปึ๊บ นี่โอ้โหแร่เพียบเลยเก็บให้หมด เฮ้ยอย่าเผือกเดตัวเล็กนี่แน่ ตามจังเลย ผมว่าผมจะหาที่ในการสร้างในส่วนของโรงหลอม copper นะแต่ว่าตอนนี้ เราต้องสร้างบ้านเพิ่มตรงนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวผมจะทุบบ้านหลังสุดท้ายออกนะฮะเราต้องการพื้นที่ในการสร้างราง เพราะว่าตอนนี้รอบๆโรงงานเรามันไม่มีช่องให้รางออกแล้วอะฮะ ทุบตรงนี้ออกปุ๊บแล้วก็ทำรางเอา copper ออกมา จากช่องนี้ เอาโอเคเขาเตือนให้เราเพ่นว่ะเฮ้ย เตรียมเพ่นเตรียมเพ่นฮะไปแล้วครับผม take off แล้ว เดี๋ยวก่อนปุ๊บสร้างรางออกมาแล้วก็ เอาแร่ copper ออกมานะครับผมไหน copper อันนี้ใช่ไหมอันนี้โอเคปุ๊บนี่ copper มันจะต้องมีรางออกด้วยนะพอหลอมเสร็จปุ๊บมันต้องมีแร่ copper ออกมาแล้วจ่ายเข้าไปในโรงงานใช่ไหมเฮ้ย โอ้โหแล้ว รอบโรงงานมันไม่มีที่วางรางแล้วอ่ะ เฮ้ยผมว่า ต้องรื้อใหม่ว่ะต้องรื้อบางส่วนออกว่ะเฮ้ย แต่ว่าตอนนี้นะครับผมต้องเพ่นก่อน ดีกว่าเฮ้ยไปอะครับเดี๋ยวผมจะต้องหาที่แบบง่ายๆลงก่อนนะครับผมเพื่อที่จะวางระบบรางใหม่นะรู้สึกว่าเมืองเราจะรกมากชั่วโมงนี้ <laughs> โอเคไปแล้วครับ เดี๋ยวดูซิวันนี้จะไปลงที่ไหนดีเอาแบบง่ายๆนะฮะ โอ้โหเคนี่4กะโหลกปลดล็อกออกมาแล้ว แค่3กะโหลกนี่จะเอาตัวไม่รอดแล้วนะ4กะโหลกมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมจะไปลงที่2กะโหลกก่อนแล้วกันเพราะว่าผมต้องการที่จะวางระบบรางใหม่นะโอเค หรือว่าจะ3ดีวะ3นี่ เอา2ดีกว่า ยากไปเดี๋ยวมันจะไม่มีเวลาในการสร้างรางใหม่นะฮะ เอ๊ะเราจะเอาตรงไหนออกดี เอาโรงไฟฟ้าออกดีไหม เฮ้ยหรือว่าฝั่งนู้นฝั่งนู้นดีกว่าครับผมแปลงปลูกผักนี่ไงมันวางแนวขวางเห็นไหมมันโคตรจะกินพื้นที่เลยอ่ะ เอ้ยเนี่ยทุบออกให้หมดเลยครับผมทั้งโรงงานกระป๋องนะแล้วก็ทำรางป้อนเข้าไปเป็นรางเดี่ยว น่าจะ work กว่านะ โอเคเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาทุบกันเลยดีกว่าฮะ ปุ๊บ คือมันจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับผม เราจะได้สามารถที่จะสร้างรางนะครับผมเพื่อที่จะลำเลียงทรัพยากรอื่นๆนะครับผมเข้าไปในโรงงานได้นะไม่งั้นอย่างนี้มันขวางไงเห็นปะ มันไม่เหลือช่องให้แบบวางรางอื่นเลย โอเคแล้วก็ ต้องทำเป็นโรงงานกระป๋องก่อนนะครับผมโรงงานปลากระป๋อง โรงงานปลากระป๋องโอ้ที่ไม่ใช่ปลากระป๋องครับผมเป็นโรงงานอาหารกระป๋อง <laughs> โอเคตรงนี้ดีไหมไม่ work เฮ้ย รอบๆโรงงานพยายามจะไม่สร้างสิ่งก่อสร้างนะฮะ เดี๋ยวต้องเคลียร์ให้หมดอะ นี่เอามาวางไกลๆเลยดีกว่าอย่างนี้นะ ปึ๊บโอเคแล้วก็ทำเป็นรางนะฮะ ปึ๊บ ยิงเข้าไปในโรงงานแบบนี้ขาออกครับผมแล้วก็บริเวณตรงนี้เราจะปลูกเป็น แปลงมันฝรั่งละกัน แปลงมันฝรั่ง เราต้องวางพื้นที่ให้แบบประโยชน์ใช้สอยให้ได้มากที่สุดนะ ตรงนี้ดีไหม ตรงนี้เหรอโอเคตรงนี้ได้2อันว่ะ น่าจะวางได้สัก3อันถึง4อันฮะ โอเคอย่างนี้เลยแล้วก็ทำรางฮะ ปึ๊บ ยิงเข้าไปในโรงงานเลยปึ๊บนั่นแหละฮะ ส่งมันฝรั่งเข้าไปในโรงงานแบบนี้ ตรงนี้ดีกว่าแล้วก็ตรงนี้ โอเค แล้วทีนี้โรงงานอาหารกระป๋องนะครับผมก็จะส่งอาหารกระป๋องเข้าสู่โรงงาน น่าจะได้ละ แล้วเราก็จะทำในส่วนของราง copper ครับผม ลากออกมาแบบนี้ตรงนี้ก็จะเป็นโรงงานหลอม copper ตรงนี้เลย ปึ๊บเอ๊ะเดี๋ยวกันนะหรือว่าเราจะวาง ตรงนี้โอเค แล้วก็ทำเป็นรางขาออกครับผม หลอมเสร็จปุ๊บก็จะได้เป็นแร่ copper ฮะออกมา ปั๊บลากเลยฮะเข้าไปในโรงงาน ปึ๊บ ออกมายังออกมายัง ออกมายังเอ้า ทำไมไม่ออกอ่ะอ๋อขาดคนงานครับผมขาดคนงานนี่ไงคนงานติดลบอยู่ เดี๋ยวผมจะต้องสร้างบ้านเพิ่มนะครับผมรู้สึกว่ามันจะขาดคนงานนะครับผม ปึ๊บแล้วก็ตรงนี้อีกหลังนึงทำรางลำเลียงออกมานี่ ป้อนอาหารเข้าไปในบ้าน โอเคน่าจะได้แล้วนะ ปึ๊บครบยังโอเคครับผมไม่ติดลบละ ทีนี้โรงงานเป็นไงบ้าง ทำงานยังเอ้าโรงงานยังไม่ทำงานอีกอ๋อรางมันไม่เชื่อม <laughs> โอเคนี่เข้าไปแล้วครับผม copper เข้าไปแล้ว หลอมออกมากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก กุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กได้มาแล้วครับผมแร่ copper เยี่ยมไปเลยเฮ้ยมีคนจะบุกใหม่แล้วว่ะโอเคเดี๋ยวเราไปรอต้อนรับกันดีกว่า ทีนี้เราก็หลอม copper ได้แล้วนะฮะ มีคนถามว่าพี่เราสามารถที่จะขยายเมืองได้หรือเปล่านี่ครับผมนี่ขยายได้เรา research ตรงนี้นะแต่ว่าก่อนจะ research ตรงนี้ต้องผ่านตรงนี้ไปก่อนครับผมโอเคเพราะฉะนั้นเราต้องมา research ตรงนี้ก่อนแล้วค่อยมาถึงตรงนี้นะทีนี้เราก็จะขยายเมืองให้มันใหญ่ขึ้นได้นะโอเคเยี่ยมไปเลยตอนนี้ก็รอไปก่อนฮะไปเดี๋ยวเราไปต้อนรับไอ้คนที่จะมาบุกบ้านเราดีกว่าครับผมเฮ้ยให้มันรู้จักเราซะบ้างนะครับผม เดี๋ยวกันนะมันเข้าฝั่งนี้ใช่ไหม เข้ามาเลยเข้ามาเลย มาเดเนี่ยผมจะแอบอยู่หลังกำแพงเนี่ยนะฮะไม่ออกไปหรอก มาแล้ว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  มาเลยนี่แน่ยิงปิ้ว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 เฮ้ย มาดิครับ มาดิครับมาดิครับ กระจอก มามามา เคลียร์ให้หมดครับผม เรียบร้อย เคลียร์หมดอย่างง่ายดาย นี่ไหนชกซา โอเค เนื่องจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราสร้างบ้านเพิ่มขึ้นมานะครับผมทำให้อาหารเราติดลบนะเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเร่งการผลิตอาหารขึ้นมาอีกนะฮะ ทุบตรงนี้ทิ้งโอเคไม้เรามีเยอะฮะไม่เป็นไร แล้วก็ปุ๊บถอยมานิดนึง นี่ โอเคแล้วก็เพิ่มการผลิตอีกหนึ่งหลังนะครับผมในส่วนของการปลูกมันฝรั่งแล้วก็เพิ่มในส่วนของโรงงานอาหารกระป๋อง เอาตรงไหนดี เฮ้ยผมต้องรื้อตรงนี้ออกก่อนว่ะเสาเทสลานะฮะ มันขวางอยู่โอเค แล้วก็ทำในส่วนของโรงงานกระป๋องครับผม ปึ๊บ นั่นแหละเยี่ยมไปเลย โอ้โหที่ผมต้องมานั่งแบบจัดแผนผังเมืองใหม่นะครับผมไม่งั้น บ้านเรามันจะรกมากเลยนะ ปึ๊บขาออกครับผม แล้วก็ป้อนเข้าสู่โรงงาน นี่แหละครับผมมันจะได้เร่งการผลิตอาหารด้วยนะ แล้วเราก็จะอัปเกรดในส่วนของแปลงปลูกมันฝรั่งครับผมนี่ให้กลายเป็นระดับ2นะ แล้วก็โรงงานที่เป็นระดับ2อยู่แล้วใช่ไหมมันจะได้แบบผลิตได้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับผมมีพื้นที่ที่ว่างอยู่เดี๋ยวเราจะสร้างในส่วนของโรงปลูกเบอร์รี่แล้วกัน นี่ฮะ นี่มันมีรางว่างอยู่นะครับผมเอาแปะไว้ตรงนี้เลย ปุ๊บได้สัก2หลังไหม2หลังครับผมแล้วก็ทำรางลำเลียง ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะไอ้เบอร์รี่เนี่ยแต่ว่ามันต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกเก็บเอาไว้ก่อน ขาดคนงานนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องไปอัปเกรดบ้านครับ เดี๋ยวกันนะรู้สึกว่าบ้านเราน่าจะอัปเกรดโอ้ยแค่เดินไม่ได้ โอ้บ้านอย่างรก เดินไม่ได้ครับผมนี่ต้องอ้อมปะเนี่ย โอ้ตายตายตายอ้อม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 เดินไปไม่ได้ <laughs> โอ้ ตรงนี้ก็ไม่มีประตูเมือง โอเคครับผมทุบตรงนี้ทิ้งก่อน ทำเป็นประตูนะฮะ ตายหาแล้วครับผมบ้านมันก็คับแคบเดินไปไหนก็ติดไปหมด ทำประตูเมืองนะครับผมจะได้เข้าออกบริเวณตรงนี้ได้นะ ตอนนี้รู้สึกว่าเราจะมี copper อยู่พอสมควรแล้วนะผมคิดว่าเราน่าจะอัปเกรดบ้านเป็นระดับ3ได้นะฮะจะได้ไม่ต้องสร้างบ้านเพิ่มนะ นี่อัพเป็นระดับ3ไปเลยเห็นไหมเขาใช้ copper นะครับผมประมาณ25ปุ๊บอัพเลยฮะ อัพเลย อัพเลยครับผมอัพเลย อัพให้หมดอัพให้หมดหมดแล้วหรือยัง อันนี้ อ๋ออันนี้เป็นระดับ1อยู่นี่หว่า ไหนดูตัวเลขซิบวกยัง โอเคอัพครับผม อัพเป็นระดับ2ฮะ ตัวเลขเริ่มดีขึ้นนะครับผมต้องรออีกสักพักหนึ่งโอ้ตรงนี้ copper เราหมดแล้วว่ะ โอเคครับผม ดูจำนวนคนว่างงานเด้ โอเคครับผมขึ้น-2แล้ว จำนวนคนนะครับผมเริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้ว เรารอแค่อาหารนะครับผมแจกจ่ายตามบ้านอย่างเดียวนะตอนนี้ นี่ โอเคมีคนบุกบ้านอีกแล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย อันนี้บุกด้านนี้ด้วยครับ มาเลยเด้ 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 นี่โอเคครับผมตอนนี้จำนวนคนว่างงานเป็น0แล้วนะฮะ ปึ๊บปึ๊บ มาเลยมาเลยมาเลย นี่ด้านนี้หนาอยู่แล้ว เยี่ยม มาครับผมแล้วลอกที่3เอ้ยบอส2ตัวบอส2ตัว ไม่เท่าไหร่ครับผมไม่เท่าไหร่ความยากระดับ2กะโหลก สบายสบายบอกไว้เลย ไหนเรามาดูทางด้านการ research เด้อ๋อตอนนี้พื้นของเรานะครับผมเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเราสามารถที่จะขยายเมืองได้เลยนะแล้วผมจะไปทางไหนต่อวะเนี่ย หุยเกือบสุดแล้วว่ะเกือบสุดแล้วว่ะ เดี๋ยวดูซิว่าเราจะขยายพื้นได้ยังไง ไหนดูซิมีอันไหนปลดล็อกออกมาใหม่บ้างฮะ โอ้โหเคของปลดล็อกมาเพียบเลย ไหนดูซิมีอะไรบ้าง นี่ไงพื้น เราสามารถที่จะขยายเมืองได้แล้วนะตอนนี้เยี่ยมไปเลยจะได้แบบไม่ต้องอยู่แบบแออัดอีกต่อไปนะฮะเอาแล้วทำไงวะเนี่ย ขยายยังไงอะกดตรงนี้ เอ๊ะ แล้ว อ๋อกดคลิกตรงนี้เลยครับผม เฮ้ยทรัพยากรพออยู่นะ แต่ว่าตอนนี้ครับผมปัญหาเขาบอกให้เราเพ่นนะครับผมตอนนี้เอ้ยเดี๋ยวก่อนขอขยายก่อนเอ้ยนี่ไงขยายได้แล้ว ปึ๊บอุ้ย อันนี้ copper ไม่พอครับผมต้องรอก่อนต้องรอก่อนเอาละเว้ยไม่ต้องอยู่แบบแออัดกันอีกต่อไปนะครับผมเฮ้ยสบายแล้วพวกเรา โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้นะฮะก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้ยังไงก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย